มาดูหนุ่มคนนี้กันบ้างดีกว่า LOREN นั่นเองนะคะหนุ่มที่โผล่มาแวบๆใน MV ของสาวๆ BLACKPINK
ครับ
Lovesick Girls นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความรู้จักหนุ่มคนนี้กันค่ะ เดบิวต์ในฐานะศิลปินเดี่ยวเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับ LOREN หนุ่มผมยาวที่หลายคนนั้นอยากทำความรู้จักค่ะนับแต่ปรากฏตัวเล่นกีตาร์ให้กับโรเซ่นะคะหนึ่งในสมาชิกวง BLACKPINK ระหว่างไลฟ์สดทาง Instagram เมื่อไม่กี่เดือนก่อน รวมทั้งยังเป็นหนุ่มปริศนานะคะที่ทั้งลิซ่าและก็โรเซ่เนี่ยคลอเคลียร์ในมิวสิกวิดีโอเพลง Lovesick Girls ค่ะซึ่งเป็นเพลงเอกจากอัลบั้มแรกของ BLACKPINK นะคะที่ปล่อยเมื่อต้นเดือนที่แล้วด้วย
มาพูดถึงที่สิ่งที่เราสาวควรรู้กันดีกว่าเขาคนนี้เนี่ยลอเรนครับมีชื่อจริงว่าอีซึงจูนะครับแล้วก็มีข่าวว่าเป็นทายาทของ Lee Hae Jin นักลงทุนผู้ก่อตั้งแพลตฟอร์มออนไลน์ชื่อดังของเกาหลี Naver ครับโดยนอกจากปรากฏตัวใน MV ของ BLACKPINK แล้วเนี่ยลอเรนเองครับยังเป็นคนเขียนคำร้องของเพลง Lovesick Girls Pretty Savage รวมถึง You Never Know ผลงานจากอัลบั้มแรกของ BLACKPINK ด้วยก็แปลว่าเขาคนนี้เนี่ยต้องคล่องทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาเกาหลีอย่างแน่นอน
โดยเมื่อวันศุกร์ที่ 13 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ LOREN ค่ะเพิ่งเดบิวต์เปิดตัวในฐานะศิลปินเดี่ยวกับเพลง Empty Trash นะคะภายใต้สังกัด The Black Label ค่ะซึ่งแฟนๆเนี่ยทราบดีว่าเป็นค่ายย่อยในสังกัดของ YG Entertainment ร่วมชายคาเดียวกับจอห์นโซมีนะคะแชมป์เวที Produce ซีซั่นแรก และมีเทดดี้พาร์คค่ะโปรดิวเซอร์ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของทั้งวง Big Bang นะคะ 2NE1 และ BLACKPINK เป็นผู้บริหารงานค่ะ ออกมาแวบๆนะแต่สาวๆก็ไปรื้อประวัติกันตั้งแต่วันนั้นเลยแหละนะที่
ครับ นะ
MV ปล่อยออกมา
มีความสามารถนะครับ